เราทุกคนนั้นเกิดมาจากภาพเหล่านี้ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะมีเหตุผลอื่นใดที่จะปฏิเสธภาพเหล่านี้ได้
สวัสดีครับท่านทั้งหลาย ภาพนี้คือมูลฐานแห่งสายเลือด มูลฐานแห่งสายเลือดนี้คือเบาะแสสำคัญว่าเราทุกคนนั้นเกิดมาอย่างไร ท่านที่รักทั้งหลายครับ ลักษณะพิเศษที่เป็นคู่ระหว่างพ่อกับแม่นี้ได้สร้างตัวตนของเราทุกคนขึ้นมา และเราทุกคนก็มีคุณสมบัติในการกลายเป็นพ่อแม่ การที่เราจะกลายเป็นพ่อแม่ได้ เราก็จะต้องผสมสายเลือดเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างตัวตนของลูกขึ้นมา นี่คือหลักการแห่งการสร้างสรรค์ ท่านที่รักทั้งหลายครับ หลักการแห่งการสร้างสรรค์นั้นเริ่มต้นขึ้นจากอนุภาคมูลฐานนี้ และได้สร้างฐาน4ตำแหน่ง ฐาน4ตำแหน่งนั้นประกอบไปด้วยปฏิกิริยา 12 ทิศทาง ที่มีปฏิกิริยาระหว่างกัน 12 ทิศทางในฐาน4ตำแหน่งนี้ เรามาดูฐาน4ตำแหน่งของครอบครัวกัน จุดเริ่มต้นนั้นมาจากบรรพบุรุษ ซึ่งได้สร้างพ่อแม่ขึ้นมา บนพื้นฐานนั้นลูกก็เกิดขึ้นมา นี่คือหลักการแห่งการสร้างสรรค์ ที่ถูกสร้างขึ้นมาบนพื้นฐานของฐาน4ตำแหน่งนี้ เราเข้าใจอนุภาคมูลฐานนี้มานานแล้ว แต่เราไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นดำรงอยู่และทวีคูณได้อย่างไร ถ้าหากเราเข้าใจฐาน4ตำแหน่งนี้ เราจะเข้าใจได้ว่าอนุภาคมูลฐานเกิดขึ้นดำรงอยู่และทวีคูณอย่างไร บนพื้นฐานนั้น เราทุกคนก็เกิดขึ้นมาจากฐาน4ตำแหน่งนี้อย่างสมบูรณ์ เราขยายให้เห็นฐาน4ตำแหน่งนี้ โดยผ่านมูลฐานทางสายเลือดนี้ นี่คือเรื่องราวของเราทุกคน คุณพ่อซันเมงมูนได้ค้นพบหลักการเหล่านี้ และได้สอนเรา ซึ่งไม่มีใครที่จะปฏิเสธหลักการเหล่านี้ได้ เหลือเพียงแค่จะยอมรับเท่านั้น ท่านที่รักทั้งหลายครับ การยอมรับความแท้จริง จะนำมาซึ่งโลกแห่งอิสรภาพอย่างแท้จริง ความศิวิไลทั้งหลายจะเริ่มต้นขึ้นบนพื้นฐานของการเข้าใจความแท้จริงของชีวิตในประเด็นเดียวกัน เราเข้าใจความแท้จริงเหล่านี้ โดยเริ่มต้นจากการพิจารณามูลฐานทางสายเลือดนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่สมบูรณ์ มนุษยชาติไม่อาจที่จะมีเหตุผลอื่นใดที่จะมาปฏิเสธมูลฐานทางสายเลือดนี้ได้ นี่คือหลักการแห่งการสร้างสรรค์ ความเข้าใจในหลักการแห่งการสร้างสรรค์ จะนำมาซึ่งการปลดปล่อยมนุษยชาติ จากห้วงแห่งมายาคติ ที่เคยตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของความชั่วร้าย ท่านที่รักทั้งหลายครับ ถ้าเรากล่าวถึงความจริง ความจริงนั้นมีสองด้าน คือมีด้านดีและด้านที่ชั่วร้าย แต่ความแท้จริงนั้นมีเพียงด้านเดียวเท่านั้น นั่นก็คือคุณงามความดีที่สมบูรณ์ เมื่อมนุษยชาติเข้าใจความแท้จริงแล้ว มนุษยชาติจะเคลื่อนไปตามคุณงามความดี และร่วมกันสร้างอุดมคติให้เกิดขึ้น ไม่ว่าเบื้องหลังความเชื่อจะเป็นอย่างไร จะเป็นคอมมิวนิสต์เชื่อวิทยาศาสตร์ หรือนับถือศาสนาใดๆก็ตาม แต่มนุษยชาตินั้นมาจากพื้นฐานเดียวกัน เมื่อมนุษยชาติเข้าใจพื้นฐานเหล่านั้นเหมือนเหมือนกันแล้ว ความศิวิไลก็ได้เริ่มต้นขึ้นณบัดนั้น นี่คือช่วงเวลาที่สำคัญ ที่ศาสนาต่างๆในอดีตได้กล่าวถึงปรากฏการณ์เหล่านี้เอาไว้เหมือนเหมือนกัน ท่านที่รักทั้งหลายครับ ความเชื่อนั้นมีมากมาย แต่ความแท้จริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น เรามาเริ่มพิจารณาจากความแท้จริงของชีวิต โดยผ่านมูลฐานทางสายเลือดนี้ ซึ่งจะทำให้เราเข้าใจตัวตนของเราอย่างลึกซึ้ง ที่สำคัญที่สุดก็คือมนุษยชาติจะเข้าใจความแท้จริงในประเด็นเดียวกัน ซึ่งชี้ให้เห็นว่าเราทุกคนนั้นล้วนเกิดมาจากอาดัมและอีฟ ซึ่งเป็นบรรพบุรุษเริ่มแรกของเรา ท่านที่รักทั้งหลายครับ ปัญหามากมายเกิดขึ้นบนพื้นฐานของความชั่วร้าย ความชั่วร้ายนั้นเกิดขึ้นจากสายเลือดที่ชั่วร้าย การแทรกแซงทางสายเลือดทำให้ความชั่วร้ายขยายออกมาทางสายเลือด โลกที่เต็มไปด้วยความชั่วร้ายจึงถูกสร้างขึ้น ท่านที่รักทั้งหลายครับ เมื่อความแท้จริงปรากฏขึ้นแล้ว มนุษยชาติจะเคลื่อนไปตามความแท้จริง และร่วมกันสร้างอุดมคติ โดยผ่านความรักชีวิตและสายเลือดที่เป็นอุดมคติ คือการรักเดียวใจเดียว มนุษยชาติจะขยายความรักชีวิตและสายเลือดอุดมคติออกไป และโลกทั้งหมดจะกลายเป็นโลกอุดมคติใน
All peoples and all religions.
ที่สุด
If you find someone be your spouse, you should understand your basics, which have the same, and the difference between humans. Man, woman, all are born of father.
There is a father inside completely, and mother. This is miraculous. Everyone comes from the two sides are opposite and balance. Great amount, equal, the same conclusion. Use the same principle. If this equation is absolute, evolutionary theory is false. This is where the great ancestors of all people are in common. If all and every religion can be understood, this pedigree model humanity will be rescued from all suffering immediately. This is the solution to the problem of humanity, the easiest. Please remember this model. Then everyone will discover true happiness together forever. Because everyone is born of the highest miracle like this. We all have to be grateful. From now, all couples will have to live. This is the first standard. All peoples and all religions.